สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะได้มาพูดถึง พุทธคุณพระเครื่องพระกรุนาดูน แล้วก็พาท่านผู้ชมมาดูพระกรุนาดูนที่เป็นพระแท้ยอดนิยมนะครับ ว่าของแท้ๆเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ประสบการณ์พุทธคุณเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของ พระกรุนาดูนนะครับ พระกรุนาดูนก่อนว่า กุนี้นะครับเป็นกุที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็คือ มีเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าในกุนี้นะครับ แล้วก็พระเนี่ยพระก็จะอยู่ในกุนี้ก็เยอะเยอะมากครับ สมัยก่อนนี่คือคนที่ไปขุดนะครับ ไปขุดได้มาบางคนได้เป็นกระสอบนะครับ เป็นกระสอบหลายกระสอบหลายสิบกระสอบนะครับ บางคนได้มาเป็นกระสอบ บางคนครึ่งกระสอบ บางคนเป็นตะกร้าอย่างนี้เลยครับ เยอะจริงๆนะครับ พระกุนี้นะครับ แล้วก็กุนี้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะมากมายนะครับ จะพูดนี้ก็ผมคิดว่า น่าจะใช้เวลานานนะครับ แต่ก็จะพูดเป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอพาท่านผู้ชมเข้ามาชมพระกรุนาดูนนะครับ ของแท้นะครับ พระกรุนาดูนเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ ถ้าเป็นแร่มีแร่เป็นสีเขียวขีสีอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับ ถือว่าของเก๊ทำลอกเลียนแบบทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นพระอุปโลกเนาะ แต่ถ้าเป็นพระ ที่เป็นดินเผานะครับ มีคราบกุนะครับ เป็นพระกรุนาดูแท้นะครับ เป็นพระกรุนาดูแท้ๆเลยนะครับ อันนี้องค์นี้ท่านผู้ชมครับ เป็นพระกรุนาดูเนี่ย เดี๋ยวผมขอขยายนะครับ เป็นพระกรุนาดูเป็นพิมพ์พระนาคปกครับ เป็นพระนาคปก แต่ก่อนเป็นปกคู่ ปกคู่เป็นแผงใหญ่นะครับ น่าจะประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ แล้วก็มีการตัดแบ่ง แบ่งกันนะครับ ของผู้ที่ศรัทธานะ ก็จะตัดแบ่งเป็น ปก คู่2องค์ แล้วก็มียอดพระปกคู่อีกนะครับ แล้วก็มีสถูปอีกนะครับ อันนี้คือเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน พระองค์นี้แท้ครับ พระองค์นี้แท้ เนื้อนะครับ เนื้อเป็น คราบหินปูนเยอะนะครับ ติดเกาะเยอะเลยครับ เป็นเนื้อมะขามเปียกนะครับ ด้านหลังนะครับ ยุคเก่าคนเก่าสมัยเก่าเนี่ย เขาจะฝนหลังพระนะครับ บางคนก็ฝนไปให้ลูกหลานกินเพื่อรักษาโรคนะครับ บางครั้งก็เอา ฝนเพื่อจะให้เข้ารูปเพื่อใส่กรอบพระนะครับ ก็คือพระกรุนาดูนี้ก็คือ จะเป็น พระพิมพ์ที่หนานะครับ พระพิมพ์ที่หนา ส่วนพิมพ์บางๆก็มีครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หลักๆใหญ่ๆก็จะหนาหน่อยนะครับ นี่พิมพ์นาคปกครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรเนาะ อันนี้ก็อีกองค์ครับเป็นพระกรุนาดูนนะครับพระกรุนาดูนเป็นพิมพ์ปกจิ๋วนะครับก็คือแผงใหญ่ต้นฉบับแผงใหญ่เท่าฝ่ามือครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ มีการตัดแบ่งกันเพื่อให้เข้ารูปเพื่อจะเข้ากรอบผ้าได้ง่ายนะแล้วก็ ให้สวยงามเป็นตัดก้าวเป็นเพื่อความมงคลก้าวหน้าอย่างนี้นะครับความเชื่อผ้าปกจิ๋วนะครับอันนี้คือเราจะบอกว่าเป็นเนื้อมะขามเปียกนะครับแล้วก็มีคราบกุเต็มนะครับเป็นคราบหินปูนนะครับคราบหินปูนเกาะเลยนะครับ พระมีหูตาจมูกนี้ราคาจะราคาแพงนะครับถ้า อีกระดับหนึ่งก็จะราคาลดหลั่นลงมานะครับด้านหลังครับเป็นมะขามเปียกเลยครับมะขามเปียกนะครับเป็น มะขามเปียก เป็นเนื้อมะขามเปียกเหมือนช็อกโกแลตนะครับบางท่านภาษาของคน บางท่านก็จะใช้คำว่าเนื้อช็อกโกแลตนะครับนี่เป็นพระพิมพ์ปกจิ๋วครับปกจิ๋ว อันนี้ นี่ก็ปกจิ๋วนะครับนี่ปกจิ๋วครับ ปกจิ๋วแล้วก็มีเหมือนเป็นเจดีย์ขออนุญาตนะครับอันนี้ไม้จิ้มฟัน ผมไม่ได้ใช้นะก็คือเอามาใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเอามา ไปทำอย่างอื่นแล้วก็มาทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับเป็นการแกะออกมาเลยนะครับอันนี้เป็นรูปเจดีย์นะครับเจดีย์อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้นะครับบางคนมองเป็นดอกไม้แต่ผมมองเหมือนพระธรรมจักรนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนานะครับโอเคนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนี่คือ ผมไม่ได้แกะกรอบเนาะก็จะคล้ายๆกันอันนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าพระกุณดูลเหมือนกันนะครับแต่ก่อนแผงใหญ่นะครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับแผงใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วก็มีการตัดบางคนก็ตัดเข้ารูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมสี่องค์นะครับใช้ให้ผู้ชายผู้หญิงแขวนองค์เล็กๆถือว่าองค์เล็กลงนะครับเป็นพระปกจิ๋วครับเอามาให้ท่านชมนี้ก็คือนี่เป็นเนื้อนะครับเนื้อช็อกโกแลตหรือเนื้อมะขามเปียกนะครับขาวๆนี้น่าจะ เป็นหินปูนนะครับเป็นหินปูนนะ เดี๋ยวผมกดลอง โฟกัสนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับเป็นเหมือนหินลูกรังนะครับเป็นหินศิลาแลงนะครับ โอเค ต่อไปครับนี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์นั่งบัวเป็นตัดเดี่ยวแต่ก่อนคือเป็นแผงใหญ่ต้องเข้าใจนะครับพระกุณดูลเนี่ยเป็นแผงใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีการตัดแบ่งกันนะครับตามรูปทรงของพระหรือบางคนก็อยากได้องค์ไหนก็ตัดแบ่งกันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อ ยังไม่ถึงมะขามเปียกแต่ก็ถือว่าเป็นเนื้อแก่งเนื้อหินนะครับเป็นเนื้อหินนะครับพระอายุประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ปีนี่จะเป็นพระดินเผานะครับแก่งเหมือนหินองค์นี้ก็จะเป็นคราบมีคราบหินปูนนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับเป็นหินนะครับเป็นหินโอเคครับเป็นหินให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรื่องของสนนราคานะครับ มีตั้งแต่ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ หลักล้านก็มีนะครับ ก็คือมีการไล่สเต็ปของราคาตามแบบตามพิมพ์ตามความนิยมความหายากนะครับ ก็มีหลายแบบนี่คือพระนาคปกนะครับ พระนาคปกคนที่เป็นเจ้านายนะครับ เจ้านายหรือผู้บริหารระดับสูงนะครับ ชอบจะแขวนพระนาคปกนะครับ พระนาคปกนี้ปกปักรักษานะครับ ปกปักรักษาเป็นความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อ ความศรัทธาเป็นการปกปักรักษาเสริมอำนาจบารมีนะครับ ของคนที่แขวนบูชานะครับสักการะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ตัดเกล้านะ ความเชื่อของคนบางท่านก็บอกว่าจะทำให้ชีวิตก้าวหน้านะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทำธุรกิจประกอบการค้าประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพระนาคปกจิ๋วนะครับ คือตามของผมมานี่ก็คือเขาเรียกว่าปกจิ๋วนะครับ ปกจิ๋วก็คือคำว่าพระปกจิ๋วก็คือปกปักรักษาก่อนนะครับ แล้วก็9องค์ก็ก้าวหน้าก้าวเจริญทางการงานอาชีพต่างๆเนาะ ทำประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้า อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ผมเลือกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่ก็คือพระปกจิ๋วนะครับ 9 ถือว่าเป็นตัด9ครับ แต่อาจจะยังดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็มีเจดีย์นะครับ เป็นสถูปนะครับ นะสถูปของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นาดูนนะครับ อันนี้คือรูปที่เป็นศาสนสถานที่อยู่พุทธมณฑลอีสานอำเภอนาดูนนี้ก็คือ แบบเป็นสร้างมาจากแบบในพระพิมพ์นะครับ สร้างมาจากพิมพ์พระเลยนะครับ ก็คือการออกแบบตามพิมพ์พระที่มีการค้นพบนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปกจิ๋วเหมือนกันท่านผู้ชมครับ ปกจิ๋วนะครับ เล็กๆประมาณนี้ก็เลี่ยมทองให้ เด็กเล็กหรือคุณผู้หญิงใช้นะครับ อันนี้เป็นพระนั่งบัวนะครับ เป็นมีบัวล้อมรอบนะครับ ด้านล่างนี่ครับ บัวด้านล่างขององค์พระนะครับ องค์พระด้านบนเป็นเหมือนสัพพลังสีบนศีรษะของท่านนะครับ นี้ผู้ชายเด็กเล็กแขวนได้นะครับ สวย ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็ไปเลี่ยมทองแขวนสวยครับ ผมยอมรับนะครับว่าสวยนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่คือเยอะนะครับ พระกุณาดูลอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่เยอะครับ ประสบการณ์นี่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย อุบัติเหตุ อุบัติภัยทั้งหลายเนี่ยสบายใจครับ มีพระกุณาดูลติดตัวติดรถการเดินทางนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่อง มหาอุดคงกระพันนะครับ หนังเหนียวนะครับ ก็นี่ก็มีประสบการณ์เรื่องเล่ากันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาปืนยิงกันยิงไม่ออกลูกด้าน กระสุนไม่เข้า หนังเหนียวฟันกันไม่เข้า พระกุณาดูลนะครับ พุทธคุณนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ คือบางคนถามว่ามีแต่แคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดหนังเหนียวเหรอนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ คือ ลูกหลานเนี่ยแถวภาคอีสานนะครับ แถวเขตอำเภอนาดูนวาปีปทุมนะครับ พยัคฆภูมิพิสัยอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตำรวจทหารเยอะนะครับ การรับราชการบางครั้งได้ไป ปฏิบัติหน้าที่ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ มีพระกรุนาดูนไปก็อุ่นใจนะครับ กลับมาแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ ทุกคนเลยนะครับ บางคนก็มีประสบการณ์มาเล่าสู่ต่อกันฟังนะครับ ไม่ว่าจะ แคล้วคลาดจาก หลายๆอย่างที่ในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ พระกรุนาดูนเนี่ย นอกจากจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ยังมีเรื่องของอำนาจบารมีนะครับ อำนาจบารมีคือสูงมากนะครับ พระกรุนาดูนนี่คือใครสักการะบูชาเนี่ย จะส่งผลดีต่อชีวิตคนนั้นแล้วก็ครอบครัวนะครับ อำนาจบารมีนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ ผู้บริหารนะครับ ตำแหน่งใหญ่ๆนะครับ ก็ชอบแขวนพระกรุนาดูนกันนะครับ ก็พิมพ์นิยมนะครับ ก็จะมีหลายพิมพ์ บางท่านก็ชอบเป็นพระพิมพ์นาคปก บางท่านก็ชอบเป็นนั่งเมือง อย่างนี้มีหลายพิมพ์ครับ พระกรุนาดูนนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ในเรื่องของอำนาจบารมีหรือการทำงานนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอพรกันได้นะครับ ก็ สร้างกำลังใจกับสำหรับคนที่อยากทำงานนะครับ ขอพรเพื่อประสบความสำเร็จในการทำงาน ไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าวนะครับ ขอพรท่านนะครับ ทุกคนก็สมหวังนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกท่านนะครับ คือบางท่านเนี่ยไม่ได้มีพระกรุนาดูนนะครับ ก็ไปที่ มณฑลอีสาน พุทธมณฑลอีสานเลยครับ ก็คือไปที่พระธาตุนาดูนเลยนะครับ ก็ไปขอพรที่นั่นก็ประสบความสำเร็จนะครับ ที่นั่นนี้คือ เกิดปาฏิหาริย์นะครับ มีครั้งหนึ่งก็คือมีการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีงูไปเลื้อยอยู่บนองค์เจดีย์นะครับ เจดีย์ของพระธาตุนาดูน งูเยอะครับ น่าจะเป็นหลักพันนะครับ เลื้อยนะครับ ในลานแล้วก็บนเจดีย์ด้วย แต่งูที่เข้ามานี้ก็คือไม่ได้ทำร้ายใครครับ ก็ถือว่าเป็นอัศจรรย์ใจนะครับ อัศจรรย์ใจอยู่นะครับ ตอนนั้นเป็นพิธี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัน มาฆบูชานะครับ ผู้คนไปร่วมพิธีงานเนี่ยที่พระบรมสารีริกธาตุ นาดูนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับ มีการถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้นะครับ มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ว่ามีงูอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับ เรื่องของการค้าขายประกอบสัมมาอาชีพค้าขายดีเป็นเมตตามหานิยมครับ มีพระกรุนาดูนนะครับ เป็นพระกรุนาดูนนี่ก็ค้าขายดีร่ำรวยนะครับ ป้องกันคุณไสยหรือเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆ พระกรุนาดูนอาราธนาของท่านครับ แล้วก็เราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ในเรื่องของ พุทธคุณนั้นเด่นมากแรงอิทธิฤทธิ์สูงนะครับ ก็ ส่วนตัวผมเองนี่ผมมองว่าพุทธคุณท่านบารมีท่านสูงมากนะครับ ขอพรนะครับสมปรารถนานะครับ อันนี้คือเอาพระกรุนาดูนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับพระกรุนาดูนแท้ๆนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ มีคราบหินปูนนะครับ มีคราบหินปูนนะครับ เจอที่ไหนนะครับ เจอที่ไหนก็ ลองส่องดูนะครับ ส่องดูแล้วก็ลอง ศึกษานะครับ พระมีคุณค่านะครับ มีคุณค่าบางครั้งเปลี่ยนเป็นราคาสนนราคาก็สูงนะครับ ราคาก็สูงนะครับ นี่ครับพระกรุนาดูน สวยๆนะครับ สวยๆนี่ก็เล่นกันหลายตังค์นะครับ สวยๆเล่นกันหลายตังค์นะครับ พิมพ์หน้าปกนะครับ ถ้ามันจะมีปกใหญ่ ปกกลางแล้วก็ปกเล็กนะครับ แล้วก็เป็นปกคู่ ราคาสูงครับ ถ้าปกใหญ่ก็หลักล้านนะครับ เป็นล้านเป็นแสนกันมีจริงครับ มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ พระแท้ยอดนิยมนะครับ ผมมองว่าถือว่าเป็นพระกุ เก่าแก่ของเมืองไทยอีกกุหนึ่ง แล้วก็เป็นกุที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยนะครับ นี่คือเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ประสบการณ์พุทธคุณนี่คือที่สุดครับที่สุด ลูกหลานเมืองมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงถือว่า ได้พึ่งพาอาศัยบารมีท่านนะครับ ก็วันนี้ผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ ได้เอาพระกรุนาดูนนะครับ เอาประสบการณ์เอาพุทธคุณมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ผิดถูกประการใดขออภัยนะครับ ประการใดขออภัยครับผมเอง มาเล่าให้ฟังก็คือถือเป็นความรู้ที่ผมได้ศึกษามานะครับ เป็นความรู้ที่เก็บเกี่ยวมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับ ฝากท่านผู้ฟังได้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ